สวัสดีครับคุณผู้ชม แต่ กลับมาอัปเดตนะครับจุดเดิมนะครับพี่น้องครับ จากเมื่อวานครับ มื้อนี้ขึ้นมาอีกเด้อพี่น้องครับน้ำ ขึ้นมาอีก ประมาณ 3 ศอก ใกล้แล้วครับใกล้สิล้นหม่องหั้นละ ข้างปลาเพิ่น100เมื่อวานเดี๋ยวไปทั้งขายทั้งแจกพี่น้อง ขายฟ้าวๆ <laughs> ฟ้าวไปเบิ่งงาน อยู่บ้านโคกกกม่วงครับพี่น้องผมก็เลยทั้งขายทั้งแจก <laughs> ครับเข้าไปเบิ่งคลิปในเด้อ ทางบ่าวมัสพาเพลินครับผม YouTube ผู้น้ำไหลแห้งขึ้นนะพี่น้องครับปลากะใส่ความพยายามสุด เต็มกำลังของเขานั่น แท้ขึ้นมาครับ จุดขาวๆนะครับเห็นไหมครับ ทวน กระแสน้ำอันเชี่ยวกราดนะครับพี่น้องครับขึ้นมาเพื่อว่าสิขึ้นไปวางไข่ นั่นนะครับมีแต่ปลาแม่ไข่เด้อพี่น้องครับ ปิ้งสดๆหอมห่วยๆครับ ปลาลำน้ำยั่งครับก็ พอได้ปิ้งได้ ขายน้ำนะเหลือหัน เหลือจาก รับประทานแล้วก็เฮ็ดปลาร้าได้ครับพี่น้องครับ แจกน้ำขายน้ำนะครับแบ่งปันกันไปเนาะพี่น้องครับ ชาวอีสานบ้านเฮา บางคนก็ห่อข้าวห่อ ปลามานะครับมาเฝ้ากันอยู่จุดนี้ทีเดียวเลย ก็มาได้ซี่เบิ่งนะครับว่าปลาพยายามส่ำใดนะครับตัวใหญ่ๆก็มีเด้อพี่น้องสังเกตง่ายๆครับนั่นเห็นบ่ครับ แป๊บๆๆๆๆๆๆๆขึ้นมาเลย ตัวขนาด3นิ้วนะครับพี่น้องครับก็เห็นอยู่ นะครับตัว2นิ้วละหลายครับ นิ้วครึ่งกับ2นิ้วหลาย พี่น้องว่าคือบ่คุบเอาโลด <laughs> โอ้ยเนาะ นะครับ ถ้าฝนบ่เทมาอีกครับระดับน้ำอยู่ตัวครับ ก็สิได้ระดับนี้ ก็สิค่อยๆลงไปเรื่อยๆอยู่ประมาณสัก 3-4 มื้อ ถ้าฝนบ่เททางข้างบนอีกทางกาฬสินธุ์โพนทองอิหยังลงมาไหลลงมาก็ ระดับน้ำก็สิอยู่ระดับนี้ครับผม ถ้าเทมาอีกแห้งๆนะครับล้นเลยบัดนี้ เพีย ก็ถือว่าขึ้นเร็วมากๆนะครับ ปีนี้น้ำมาหัวแรกครับ จนล้นได้นะครับพี่น้อง 3 มื้อนะครับ หนองจอกบ่เต็มนะพี่น้อง นี่อีกแค่แขน ประมาณแขนหนึ่งนะครับพี่น้องนะ อีกแขนกว่าๆครับ ก็ล้น ก็น้ำเสมอกันแล้ว หลังจากนั้นก็ปล่อยเลยครับบัดนี้ ปลาจักสิอิหยังมาแน่ล่ะบัดนะครับ ทุกชนิดเลยล่ะ เอา สัตว์น้ำนะครับ นี่แหละทางน้ำเข้า เอาพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อ ทั้งสวัสดีไปตอนมาครับ เอาปลาไปกินง่ายนำ บ่ได้มาหาดอก บ่มัดก็ได้ มาอุดหนุนอีพ่อเพิ่นนะครับ ซื้อ 40 บาท เพิ่นให้โลกว่า <laughs> โตใหญ่ๆนะครับ มาก้อย มาลาบนะครับ เฮ็ดเมนูต่างๆได้ พี่ครับ นั่นแถกันไว้เลยครับ นั่น แป๊บๆๆๆๆ ขึ้น พุ้นน่ะ หลายคักเด้ พุ้น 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 ป๊าด พุ้น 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 เอ้ย ต้นซ้อนกัน พุ้น พุ้น เห็นบ่ครับพี่น้อง แม่นเบิดเลยพุ้นน่ะ ป๊าด เขาก็ใช้ความพยายามอีหลีเด้พี่น้องเนาะ เขาก็อยากไปวางไข่ข้างบนน่ะ โอ้ มาสร้างว่าแท้ <laughs> พี่น้องครับ หม่องผมพากย์อยู่นี่ก็มีเสียงเขียดอีโม่ฮ้องนะครับ อยู่ข้างบ้านนะ เขียดจะนาพร้อม บ่าวมัดเอามา จักเพิ่นมาแต่ไสล่ะครับ ก็มาฮ้องอยู่เนี่ย ฝนตกมาก็ฮ้องอยู่เนี่ยครับ อ๊อบแอ๊บ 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 เพราะบ้านก็อยู่ห่างจากตีนบ้านอยู่ประมาณสัก 150 เมตรพี่น้องครับ เอาตีไว้ประมาณนี้ ผู้ใดถอดเสื้อครับ ซื้อปลาไปแล้วว่ามันเนี่ย มันเอาให้แล้วนะพี่น้องครับ มื้ออื่นก็สิไปอัปเดตอีกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าขึ้นมาบ่ ขึ้นมาบ่มา เฮาก็ต้องเฝ้าตาละมองนะครับ ลุ้นระทึกกันคือกันนะครับ ผมก็ชอบอะไรที่กับน้ำกับดิน ดินน้ำลมไฟนะครับ มนุษย์เราก็อยู่กันได้เลย